สวัสดีค่ะ ดิฉันพนิพรหรือนินนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายบริษัทไมด้าเอ็กเซสจำกัดมหาชนค่ะ บริษัทนี้นะคะ บริษัทไมด้าจำหน่ายอะไรบ้างนะคะ จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าตู้เย็นทีวี เครื่องเสียงกระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวนะคะ พัดลมโอหลายอย่างมากค่ะ แล้วก็อนาคตนะคะทางไมด้านะคะ ก็จะมีการรับนะคะจำนองจำนำจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์นะคะ สินค้าเราบริการถึงบ้านค่ะ แล้วก็บริการประทับใจนะคะ เราจะเน้นนะคะ เกี่ยวกับหลังการขายนะคะ แล้วก็สินค้าของเราไม่ใช่แพงอย่างที่คุณลูกค้าคิดนะคะ ขึ้นอยู่กับระยะส่งว่าสั้นหรือยาวหรือว่าชิ้นใหญ่หรือว่าชิ้นเล็กนะคะ บริการถึงบ้านบริการประทับใจนะคะสโลแกนของบริษัทไมด้านะคะเอ็กเซนจำกัดมหาชนนะคะ ทุกท่านนะคะสนใจสินค้านะคะ ติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ